สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงนิดนะคะจะมา
เอาเอาใส่ของของพก
รีวิวเต็นท์นะคะเราซื้อมาแล้วเราก็จะมาต้องเปิดดูนะคะ
ผู้ ได้ของระดับประเทศเลย
เมื่อกี้นั่งทำงานอยู่ดีๆอ่ะเครื่องปริ้นน่ะพังค่ะก็เลย <laughs> ก็เลยหยุด คือไม่ใช่หยุดหรอกค่ะ มันทำอะไรไม่ได้ก็เลย
โก้มายัง
รันทดทดท้อห่อเหี่ยว
โทรหา โก้หน่อยดิ
ก็เลยมาซื้อ ก็เลยมาเหี่ยวใจนะคะ โดยการมาดูสินค้าที่เราซื้อมา
จ่ายไว้
เนี่ยเราจะไปเต็นท์กางเต็นท์โอ้ย สวยจังเลย น่ารักจุง นะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย สวยค่ะนี่ลายทหาร น่ารัก เป็นอ่านเป็นเต็นท์ประกอบนะคะ เออเราก็จะมาดูนะคะ ว่าเราประกอบแล้วมันใช้ได้ไหมอันนี้หัวจุกข้างบนแน่ๆเลยนะคะ คุมพวกฝนพวกอะไรนะคะ มาน้องเฟียมาช่วยกันจับทำเป็นไหม เป็นบอ
อัดนานเลยเหรอ
เป็นบอก็รอ รอเครื่องปริ้นเดี๋ยวจะปริ้นของครูโกเสร็จพี่ก็จะกลับแล้ว เพราะว่า
ผมยากปะเนี่ย
พี่โอก็ไม่มาแล้ว เพราะว่ารอปริ้นงานของครูโก้รอปริ้นเยอะสองเล่มตอนนี้รอปริ้นนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีปีหกห้ากับรอปริ้นคุณธรรมสามดาวที่เสร็จแล้ว
อ๋อแบบง่ายแบบง่าย
สองอย่างพี่ก็ไปละ เพราะว่ามันทำอะไรต่อไม่ได้ครูโอก็ไม่มาพี่บอกว่าให้เอาแผง ฟิวเจอร์บอร์ดโครงงานมาเราจะได้ เราจะได้ช่วยกันทำให้มันเสร็จพรุ่งนี้จะได้ทำสบู่
เนี่ยช่วง ช่วงช่วงแบบอุ้ย พี่นิดอัดอยู่ปะเนี่ยอัดอยู่
นะอัดอยู่ เนี่ยอัดแล้วแล้วจะเป็นไรไปล่ะวนไปดิ จะได้สั่งหัวใจ
อ่ะ
นะคะเนี่ยเนี่ยเราพอทำอะไรเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ค่ะเนี่ยไม่รู้สอดตรงไหนเราก็ช่วยกันคิด
ช่องไหน พี่แพรรู้
หญิงนิดไม่เคยกางเต็นท์ค่ะน้องเฟียค่ะ
หนูไม่เก่ง เออพี่แพรกับครูโก้อะเก่ง
ใช่แต่เขาไม่อยู่เออเดี๋ยวจะเสียบเนี่ยไงเสียบอยู่รูนี้เนาะ
ก็สอน
ไม่ต้อง
มีรูปไหมมีรูปประกอบไหม
มีค่ะ อยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะพี่นิดทิ้งไว้ไหนไม่รู้ อืมเต็นท์ของเราเนี่ยเสียบตรงนี้เปล่า
ของดีอะเนี่ย
ราคาไม่แพงนะแต่แต่เหมือนจะดูดีอะค่ะดูดูสวยดี มันต้องพาดจากทางนี้ไปทางนู้นหรือเปล่าคะ
ก็ใส่ เออเนาะมันต้องไขว้กันเนาะ
เอาเอาเอาใส่รูตรงกลางห้อยขึ้นแล้วก็แล้วก็เสียบข้างล่างค่ะ มันจะมีรูกลางเออ
อยู่ตรงกลาง เออนะ
ไหน อ๋อเอาเชือกผูกแม่เราก็เนาะอืมเราเราไม่เคยเราก็ดีแล้วที่เรารู้แต่ว่าถึงไม่เคยแต่แต่แต่พี่ก็ดูในเน็ตนะพี่เพราะพี่ชอบดู
ใช่วะ ใช่ใช่ไหมพี่
อืมใช่ อย่างเงี้ยก็ไปเสียบลงดิน
โอ้แล้วก็อย่างนี้
เออแล้วก็เสียบลงตึงไว้ทางนู้นเออขึงขึ้นเออขึงขึ้น อันมันจะมีอะไรอยู่ข้างล่างแล้วมันจะหนักมันก็จะ
นี่นะมันใช่เหรอพี่นิดมันยังยาวอยู่เลย
พี่ว่าน่าจะใช่แล้วเออ อ๋อนี่ไงมันต้องเสียบลงนี้ด้วยเนี่ยเนี่ยเสียบเข้ารูนี้ <laughs> เดี๋ยวพี่เสียบเข้ารูนี้ก่อน <laughs> มันจะมีรูให้เสียบเดี๋ยวกันนะ อืมเดี๋ยวแกะริบบิ้นออกก่อน ผู้เชี่ยวชาญทั้งคู่เลยนะเนี่ย เอาไปเผื่อฉุกเฉินค่ะนะคะ เผื่อ มีพี่มีน้องมีอะไรไป นะคะเอาไปกลางแล้วมุดเล่นลูกหลานอยากเล่นมุดเล่น แล้วมันเข้าตรงไหนหรือมันเข้ารูนี้หรือมันเข้ารูช่องนี้น้อง มันมีรูช่องเข้าไหมเนี่ยอ๋อมันเข้ารูนี้ นี่นี่ น่าจะเข้ารูนี้แหละมันมีมันมีช่องเข้านี่แหละ
แล้วตรงนี้ต้องเข้าไหม
อืมน่าจะเข้ามันจะได้อยู่เออถูกต้อง <laughs> สำเร็จนี่แหละฝั่งนู้นก็จะเข้าเหมือนกับฝั่งนี้นะคะ
เก่งมาก
จะได้ตึง อ่ะโค้งขึ้นทีเนี้ยเอาโค้งยัดใส่ตรงนี้เดี๋ยวเราเอาออกก่อนดีไหม เดี๋ยวค่อยเสียบเออยัดใส่ก่อนหรือยังไง
เออยังไงอะ
เออ เออโค้งโค้งเออเสียบเข้าไปก่อนอย่างนั้น โอ้ถ้าถ้าจะตั้งใจกลางนอนคนเดียวไปเที่ยวคนเดียวไม่ได้กลางนะเนี่ย
มีเพื่อนไปเหรอ
มีค่ะตอนแรกว่าจะไปน้องลูกหลานจะไปด้วยกันพี่น้องทั้งหลายแหละที่อาจจะไปด้วยกัน เที่ยวดู
ได้ยังพี่นิด
ได้เดี๋ยวต้องเข้านี่อันนี้ก็ไม่อันไปไกลๆก่อนเอออันนี้จะเสียบได้เอออันนี้ได้แล้วเนี่ย
อ๋ออย่างนี้
มันเข้าหรือเปล่าเข้ายังไงน้องเฟียอันไหนเข้าก่อนเข้าหลัง
ใส่ได้แหละ นั่นแหละ
เออได้ละได้ละ
มันก็งอ
เอองอนี่แหละ เหล็กมีแค่นี้เหรอเดียวเหรอ
มีสองอัน
อ๋อเออเสียบเสียบเสียบพื้นลงไป
แล้วทำไมนี้มันไม่ได้อ่ะมันยาวไปป่ะพี่นิด
ไม่ยาวที่มันต้องเสียบตรงนี้อีก
อ๋อ
เออมันต้องเสียบตรงนี้เนาะเออมันต้องมันต้องดันไว้ตรงเนี้ยเดี๋ยวโค้งลงไปนิดนึง เนี่ย น่าได้ละข้างหนึ่ง
อืมไม่ยากเลย
ง่ายมากเนาะมันเป็นเต็นท์เต็นท์เต็นท์ที่แบบว่า เต็นท์ลูกเสือเออ
ใส่ข้างนี้
เอาพี่ใส่เดี๋ยวเออใส่รูนี้ก่อน ใส่เหมือนเดิม ใส่รูฝั่งนี้ก็ใส่รูฝั่งนี้เวลาเก็บก็จะยากนะ
เก็บพี่นิดเก็บนะ
เดี๋ยวครูก็มาครูก็บอกว่า
ต้องซ้อมต้องซ้อมเก็บ
ครูก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาดูเครื่องพิมพ์ให้แต่ดูแล้วมันไม่นั่นแล้วไม่คงไม่ได้ซ่อมแล้วเดี๋ยวไปร้านเลยแต่ว่าเดี๋ยวจะให้เขาปริ้นให้สองงาน สรุปว่าจะอาศัยเขาปริ้นนั่นแหละทำท่าไปเฉยๆให้เขามาดู แกมาดูพวกเราคุยกันบอกมึงแขวนเยอะนะไอ้พวกนี้ เออ ว่ากันไป
พี่มาแต่กี่โมงเนี่ย
ที่มาประมาณเก้าโมงครึ่งที่ซักผ้าเสร็จแล้วก็ให้ลูกให้ลูกให้ลูก
มาทุกวันเลย ต้อง
ให้ลูกให้ลูกตากแต่มันจะตื่นมาตากหรือยังก็ไม่รู้ตอนนี้ ให้ลูกตาก
ตากตอนหิวไง
ท่านท็อปก็ท่านรัฐมนตรีท็อป
อุ้ยเสียว
ท่านรัฐมนตรีท็อปก็ยังไม่รู้ตื่นหรือยัง
ใครอ่ะ
รู้ค่ะดูดำหมดเลย
อุ้ยทำไมมันดูน่ากลัวจังเลยอ่ะกลัวหักอ่ะ
เออไม่ไม่หักหรอกต้องตึงๆอย่างนี้แหละ
โอ้โอ้แล้วก็
เออดันเข้าไป
แทงไปในดิน
เออดันเข้าไป
เห็นแล้ว
โอ้โห
ง่าย
เสร็จเสร็จแล้ว
อืม
ภูมิใจนำเหนอค่ะเสร็จแล้ว
เออง่ายดีอ่ะนอนนอนคนเดียวเนาะเต็นท์หนิงนอนคนเดียว
ใช่นะคะนี่ภูมิใจนำเหนอค่ะ เนี่ยอันนี้ใส่ข้างข้างบนเนี่ยเวลาหมอกเหมือกลงนะอากาศจะได้ถ่ายเทอันนี้ตึงอ๋อตึงตรงนี้ นี่เกี่ยวตรงนี้ นี่เกี่ยวตรงนี้ นี่เกี่ยวตรงนู้น นี่เกี่ยวตรงนี้ อันนี้อันนี้เกี่ยวตรงตรงนู้นเออ
อ๋อ
จะได้ตึงๆเออ อืม นี่มีแต่ขอ เออเฮ้อแล้วก็เอาที่นอนมาค่ะเนี่ยได้แล้วค่ะมาน้องเฟียเข้ามากับพี่ไหม
เข้าเลยเข้าเลย
แล้วก็กลางคืนแล้วก็ปิดมุ้งนะคะเนี่ยอย่างนี้นะคะแล้วเราก็อ้ายตายแล้วอุ้ยนอนเต็นท์มีเต็นท์นอนแล้ว แต่ถ้าเราไม่ไปนอนข้างล่างเราไปกลางบนรถเราก็ได้นะเนาะ หลังคามันไม่สูงมากเท่าไหร่เนาะน้องเฟียเนาะเนี่ยกลางในรถได้เลยนะ
ใช่
แคลิบอยพี่นะ
ได้เหรอ
ได้แต่ว่าต้องเอาเตียงเตียงน้อยเตียงน้อยออก
มันสูงอยู่นะ
อือหือ พอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ